หวัดดีจ้าโซนหวัดดีจ้าคุณยาย คุณยายเป็นยังไงแน่ สำบายดีบ่จ้า
สำบายอยู่
อืม เป็นจังไดคุณยายคือได้หันมากินเจจ้า
มันบ่สำบายอยู่แล้วเจ็บหันเจ็บนี่ออดๆแอดๆนี่แหละ เลยตัดสินใจกินเจลงเบิง
อืม กิน
กินมากกับไข้อยู่ดอกก็ เจ็บอยู่ก็บ่หายขาดก็พออยู่
จ้า
อันนอนยามมื้อคืนก็นอนดีอยู่
อืม
บัดที่ทิ้งเฮาก็เจ็บแด่
จ้า
แต่กี้มันก็ปวดขาปวดแข้ง
ตะกี้วันคุณยายสิย่างบ่ได้เนาะจ้าเนาะ
อืมว่าสิย่างบ่ได้ไปบ่ได้น่ะ
เลย
กินอันนี้ก็ไข้อยู่
ตั้งจิตอธิษฐานกินเจก็เลยย่างได้แม่นบ่จ้า
อืมย่างได้
อืม
ก็เจ็บอยู่เสียเจ็บน่ะ
จ้า
บางทีก็ขาดขาขาดหัวเข่าอยู่นี่ล่ะ
อืมหูได้ยินดีบ่หู
ได้ยินอยู่หูน่ะ
ตาก็เห็นหุ่งอยู่แม่นบ่จ้า
ตาจะมัว
อืม
บ่เห็นปานใด
จ้า
เพราะว่างข้างนี่ล่ะ
จ้า คุณยายอายุจักปีแล้วจ้า
เท่าไรล่ะอัน ว่าแปดสิบสองบอก
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
อืม
เป็นน้องคุณโฮมมันล่ะ
จ้า
อันสามปีน้องห่วม
จ้า
ได้เป็นน้องเพิ่น
จ้าคุณยายก็ยังแข็งแรงดีอยู่เนาะจ้าเนาะ
แข็งแรงอยู่พออยู่พอกินอยู่ล่ะ
คุณยายมีลูกจักคนจ้า
มันก็มีสิบพู้นแหล้ว
<laughs>
นับไว้เด้อ
เอา ลองไล่ซื้อลูกให้ฟังหน่อยจ้า
ลูกกกกะ คือที่เที่ยง
จ้าหนึ่ง
ที่สองกะสำเอียง
อืม
ที่สามกะ สำเอียงสำอาง
จ้า
ที่สี่กะซื้อว่าผาง
จ้า
ผางแล้วกะ อัน ต่อมานี่กะบุญเชียน
จ้า
ช่องเหรียญ
จ้า
หนูเพียน
จ้า
วงเหรียญ
จ้า
วงดาว ดวงใจเบิดแล้ว
โอ้เก่งเก่งเก่งคุณยายจำชื่อลูกได้เบิดเลยเนาะความจำดี
เบิดแล้ว
อืม
ยังเบิด
อืม
บ่รู้บ่หลอดบ่ไปบ่มาดอก
ความจำดีค่ะคุณยาย เพราะแต่กินเจแล้วก็บ่คิดอยากหยังบ่คิดอยากเนื้อสงเนื้อสัตว์เลยแม่นบ่จ้ะ
บ่บ่อยากดอก
โอ้เก่งเก่งคุณยายเก่ง
คือมาแต่เก่าแต่หลัง
อืม
ก็กินมาพอแห้งแล้ว
จ้า
ซ้ำนี่จนหัวงอกหัวขาวแล้วก็ อดสู่ลองเบิ่งอันนี้
อืมเก่งเก่ง
ก็พอกินพออยากอยู่เลยล่ะ
จ้า
แซ่บอยู่
กินไปกินมาก็แซ่บ
อืมกินผักกินหญ้ากินเห็ดกินหาวนี่ล่ะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง จ้า
คิดไปข้างหลัง โอ้ยอันนั่นกูก็กินอันนี้กูก็กิน แต่ซ้ำนี่ล่ะ
กินมาหลายแล้วอะติ
เออกินมาหลายแล้วก็เลยตัดสินใจ
อืม อืมสาธุสาธุน้ำเด้อคุณยาย
กินมาก เออ
อืม ก็คิดว่าสิกินตลอดชีวิตเลยแม่นบ่จ้า
จังว่านี่ล่ะจังว่าสิคิดไปจังซั่นคือจังไดพออยู่พอกินอยู่หั่นล่ะ
จ้า
แต่หากมันบ่อยากหายขาดไหนหรอกเนาะ
จ้าจ้า
ลางเทื่อก็ขาดขาลางเทื่อก็เจ็บแอว
จ้า
กินยานั่นยานี่ก็เซาไปจั่งซี้แหละ
จ้า
ลางมื้อเจ็บหลายก็บ่ไปไส ลางมื้อก็เบาอยากไปหันไปนี่ก็ย่างไปจั่งซี้ล่ะ
จ้า ก็ยังแข็งแรงดีอยู่อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆจ้าคุณยาย อืม
สาธุจังเฮ็ดจั่งใด เสียใจนำแต่ตานั่นล่ะ มันบ่ฮู้บ่แจ้ง
อ
อันคันบ่ฮู้บ่แจ้งคันส่ำนี้ก็พอไปได้
ืม จ้า
ย้านมืดตึบหั้นนะ
จ้าพอได้เห็นหุงพอได้เบิ่งอยู่นำลูกนำหลานไปเนาะจ้าเนาะ อืม
โอ้ยคือนำแต่ตานั่นล่ะ มัวเนาะ
จ้า เอาคุณยายกินหมากให้เบิ่งแหน่กินหมากมันมีหยังแหน่เครื่องปรุง <laughs>
มันก็หลายอย่างอยู่แหล้วคือแต่จังนึงโอ๊ย
มี
เศร้าเด้ก็มันหลายอย่าง
อืม
<laughs> คิดว่า คันคิดไปแล้ว เศร้าได้บ่น้อมันคือจะ
อ่า
คิดฮอดมันแท้ก็ว่า
แขวทนดีบ่จ้ากินเนี่ย
โอ้ย แขวก็ไปเบิดแล้ว
<laughs>
ยังสองเล่มยังสามเล่ม
อ๋อ
ทั้งลุมเบิด
จ้า
อันตะกี้เนาะก็สิเคี่ยวแม่เพิ่นก็ว่าอยู่ไฟกับน้ำร้อน
อ่า คิดจั่งใดคือได้มากินหมากที่แรกแรกแรก
อันแม่โซ่แต่เก่าเพิ่นก็ว่า เคี่ยวหมากหั่นกินน้ำร้อนมันจังบ่ เจ็บปาก
จ้า
มันบ่อันนั่นเพิ่นว่า
อืม